ป๊อกเหล็กหลุด รู้ไหมครับทำไมเหล็กถึงหลุดบ่อย วันนี้จะมาแชร์ให้ฟัง 3 สาเหตุที่เหล็กหลุดบ่อย อย่างแรกนะครับก็คือเทคนิคการติด ในระหว่างที่หมอกำลังติดเหล็กให้คนไข้เนี่ยถ้ามีความชื้น มีน้ำหรือน้ำลายเนี่ยลงไปโดนฟันบริเวณที่เราจะติดเหล็กเนี่ยก็จะทำให้กาวเนี่ยมันยึดได้ไม่แน่น เลยส่งผลให้เหล็กเนี่ยอาจจะหลุดได้ง่าย เหตุผลข้อที่2นะครับก็คือคุณภาพของ เครื่องมือที่ใช้ของวัสดุที่ใช้ของกาวของน้ำยาต่างๆ ที่ใช้ว่าได้มาตรฐานหรือเปล่า หมดอายุหรือเปล่านะครับถ้าหมดอายุหรือว่าซื้อของปลอมมาใช้ซื้อของไม่ดีมาใช้อ่ะก็ทำให้เหล็กหลุดง่ายเนาะ ข้อสุดท้ายนะครับก็เกิดจากการเคี้ยวเวลาคนไข้ไปใช้งานไปเคี้ยวไปกัดฟัน หรือไปแทะอะไรแข็งๆอย่างเงี้ย หรือแม้กระทั่งแปรงฟันแรงๆแล้วไปกระแทกเปาะออกไปเนี่ยน่าจะเคยเจอกันอย่างเงี้ยก็ทำให้เหล็กหลุดได้เหมือนกันไหนใครมีสาเหตุอื่นยังไงลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ